ร้านนี้แหละคือร้านโปรดของเราสองคนฝนตกก็จะรอให้ดูดิ <laughs> ชิ้นใหญ่มาก บอกเลยว่าอร่อยทุกเมนูแล้วยอดโคตรน่ากินเลยอะ ราเมงตอน3 ทุ่มไม่อ้วนได้ไงวะ ฝนก็ตก ความอยากกินเนาะ ร้านประจำใช่ไหมมิจิ ถ้ามิจิมาฟุกุโอกะมิจิก็จะมาร้านนี้ใช่ไหม โอ้โห ตอนนี้รอคิวอีกฝนก็ตกสุดยอด นี่ทุกคนร้านข้างทางร้านนี้เลย โอ้คิดว่า ใครเห็น น่าจะมีคนจำได้ร้านนี้แหละคือร้านโปรดของเราสองคน ฝนตกก็จะรอให้ดูดิ ชนแก้วก่อนมิจิ
โย
ได้เข้ามาแล้วทุกคนแล้วแบบฝนก็ตกมาก็แบบทุลักทุเลเนาะร่มเราก็ไม่มี
โชคดี ね
แต่ว่าได้เข้า2คนสุดท้ายคือก็เนี่ยนั่งคนละหัวมุมอย่างนี้เลยร้านนี้นะคะคิกามิจิเราเคยรีวิวไปแล้วเรียกว่ารีวิวเป็นปีแล้วแหละแต่คราวนี้เนี่ยมาฟุกุโอกะทีไรก็จะชอบร้านนี้มิจิเนี่ยชอบร้านนี้ที่สุดเพราะว่า
คนสุดท้าย ชอบมาก มาคนที่สาม
ในบรรดาร้านอาหารข้างทาง
ありがとうございます。
ก็ใจมา ให้ มาแล้วโอเด้งเมนูแรกน่ากินมากอันนี้เป็นโอเด้งก่อนเลยนะคะจริงๆมีให้สั่งเยอะมากเนาะ
ね
แต่อันนี้ก็คือเป็นออเดิร์ฟอันนี้เขาเรียกว่าคนเนี้ยคุ
ねใหญ่มาก
ใหญ่มาก <laughs> ชิ้นใหญ่มากชิ้นนี้ชิ้นเดียวนี่คืออิ่มหมดเลยเนี่ยไม่ต้องกินอย่างอื่นเลยคนเนี้ยคุนะคะทุกคนดังที่สุดนะคะคือจังหวัดกุนมะก็คือบ้านเกิดมิจินั่นแหละจะดังมากๆแล้วก็เป็นอาหารที่อิ่มท้องแต่เชื่อป่ะไม่มีแคลอรี่
อืมไดเอทได้นะอืม
ศูนย์แคลอรี่ใช่ป่ะ คนที่ลดความอ้วนญี่ปุ่นอ่ะเขาจะชอบกินกันแต่เราไม่ได้ลดความอ้วนหรอก อร่อย
ไดกง
อันนี้หัวไชเท้าแบบ
หัวไชเท้าข้าวแดงทอดท้องถิ่นหัวไชเท้า
เขาร้านเนี้ยทุกคนดูจากสีก่อนเห็นปะ สีแบบเข้าซึมไปในเนื้อเลยนั่นเองนะคะ
ฮัลโหล
นี่ ลูกค้าแน่นร้านอะ
เนี่ยอาจจะชิมชิมอร่อย
สุดยอดเนี่ยเราก็จะนั่งเรียงกันแบบนี้เลยนะคะร้านเป็น feel นี้เลย อร่อยบอกได้คำเดียวเลยว่าอร่อยไม่ต้องพูดเยอะ นี่คือเสน่ห์ของร้านอาหารข้างทางนะคะทุกคนดูสิอาหารเนี่ย ร้อนๆแบบนี้เลยเครื่องดื่มเขาก็จะทำข้างหลังตรงนั้นเลยเห็นปะ
ね
เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มเบียร์วิสกี้โชจูอยู่ข้างหลังเลยจ้าได้ยินเสียงรถด้วยนะ
ね
<laughs> ร้านนี้นะคะทุกคนแบบที่ดังๆเลยนะจะมีพวกราเมงแล้วก็มีโอเด้งปิ้งย่าง
โอเด้ง ปิ้งย่าง
ก็เกือบหมดทั้งร้านแล้วนะ
ปิ้งย่างไม่สุด
ข้างหน้าร้านเขาจะมีเหมือนกับเป็นอาหารแบบวางเรียงไว้อะเราสามารถที่จะชี้ได้เลยเพราะว่าเมนูของร้านเนี้ยไม่มีรูปด้วยแล้วก็ไม่มีภาษาอังกฤษมีแต่ภาษาญี่ปุ่นแต่ว่าเราชี้สามารถเห็นได้ทุกอย่างหรือไม่ก็โต๊ะข้างๆสั่งอะไรก็คือ
จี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 ได้
บอกได้ง่ายๆแต่ตอนนี้คือแบบ น่ากินหลายอย่างมากเลยว่ะ ไปเริ่มสั่ง
อร่อยทุกอย่าง
สับสนมากก็จะสั่งอะไรดีทุกคนนี่คือเมนูปิ้งย่างที่เราสั่งมานะโหแน่นแน่นจาน
ใช่
บอกเลยว่าอร่อยทุกเมนูเริ่มจากซ้ายมือสุดเลยนะอันนี้จะเป็นเหมือนกับเอ็นไก่กระดูกไก่อ่อนอะแล้วนี้เป็นอะไรนะมิจิ
ถูก
อันนี้ตูดไก่อันนี้เป็นปลาหมึกและนี่จะเป็น3ชั้นอันนี้อร่อยทั้งหมดแต่ยังมีอีกหลายอย่างเลยตรงนี้
ถูกไก่
และที่สำคัญมีวากิวด้วยร้านเนี้ย มิจิจำได้ว่ารอบที่แล้วก็ปลาหมึกอร่อย
อันนี้อร่อย
กิน เป็นไง
อืม
อร่อยปะ
ย่างดีมาก
ย่างดีมาก
ไม่สุกแล้วก็ข้างใน
กรอบๆอ่ะ
นุ่ม กรอบๆนุ่มๆ
เหรอกิ๊กชอบกินอันนี้ นี่ อันนี้เป็นกระดูกอ่อนไก่นะเนี่ยทุกคนแต่ว่าร้านนี้คือ เอาจริงๆทุกอย่างที่เขาใช้นะเขาจะอธิบายเลยนะว่าเป็นไก่อะไรเป็นหมูอะไรเขาหั่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะดีมากเลยนะ
ปันจังก็อร่อย
อร่อยทุกเมนูอ่ะ
เนี่ยอร่อยทุกอย่าง
อร่อยจริง ทุกเมนูของร้านนี้นะเขาจะ ทำข้างถนนเลย แล้วก็เขาจะบอกเลยว่าวันนี้อะไรอร่อยอะไรอย่างเงี้ย เป็นเสน่ห์ของร้านนี้และที่สำคัญ ไม่มีต่างชาติเลยมีแต่คนญี่ปุ่น แต่ ตอนที่มารอบแรกๆนะ จะเป็นเหมือนกับว่าคนแก่ญี่ปุ่นหลังๆมาเนี่ย เขาจะมีคนแบบคนญี่ปุ่นอะ พวกอินฟลูเอนเซอร์เนาะ
อืม
เขาจะมาถ่าย TikTok เยอะ วัยรุ่นก็เพิ่มขึ้นคือเมื่อก่อนกูว่าเขายากอะนะเดี๋ยวนี้เขายากกว่าเมื่อก่อนอีก
อืม
<laughs> แล้วคนดูก็บอกว่า กิ๊กแล้วมึงก็มารีวิวนี่ก็เข้ายากแล้วกูจะเข้าได้ไหมเข้าได้ เข้าได้จริง ขอไม้หนึ่งด้วยมิจิ มิจิชอบกินปลาหมึกย่างร้านนี้มาก
ใช่ ร้านนี้ปลาหมึกอร่อยมากจริงๆ
โอเคป่าวะร้านจะไหม้ไหมเนี่ย
สุดยอด
<laughs> คือตอนนี้คนสั่งปิ้งย่างเยอะมากทุกคนดูควันแบบขมุยมากจ้า
ปิ้งย่างเยอะมาก
โอ้ยไฟลุกแล้วข้างหลังไฟลุกแล้วโน่น โหมาแล้ว ทุกคนอยากจะบอกอันนี้คือ
อันนี้ตะเกียบของไม่ใช่
เอาตะเกียบพริกวะ ผิดละ <laughs> นี่เมาแล้วเนี่ย อันนี้คืออะไรนะคำเปง
คำเป็น
คำเปงแบบมันเนี่ยดูเห็นปะ คือแบบมันนิ่มมากเลยเว้ยแล้วแบบ
ลูกชิ้นปลากับ
กับอะไร
ไข่ไก่
อ๋อเป็นลูกชิ้นปลากับไข่นะคะเวลาที่เรากินเข้าไปในปากแล้วนะคือแบบมันละลายได้เลยทุกคนอันนี้อร่อยมากหวานๆเค็มๆเด็กก็กินได้ด้วยแล้วมีอีกเมนูที่อยากแนะนำอันนี้เป็นเอ็นแก้ว
牛すじ
นี่เอ็นแก้วของร้านนี้คือแบบ ยุ่ยมากเขาต้มจนแบบละลายได้อะต้องกินเลยคือถ้ามีนะต้องกินนะถ้าไม่มีก็ไม่ได้กิน เอ็นแก้วเลยทุกคน แล้ววันนี้โชคดีมากมาแล้วมีอ่ะ อืม ไม่ผิดหวังเลย มันแบบมันยุ่ยมากยุ่ยแบบเข้าไปแล้วละลายได้เลยอะ
อร่อย
แล้วรสชาติอะมีซุปของโอเด้งเข้าไปอยู่ในเนื้อไปแล้วอะ อร่อยมา
ตรตร
ก ใช่ไหมมี10ไม้กินก็กินได้10ไม้ อร่อยหรือไม่ใช่ ทุกคนดูราเมงจ้าเขาก็จะต้มซุปกันแบบอย่างนี้เลยอะ เส้นก็ต้มกันแบบนี้เลยใครสั่งนี่คือแบบ ได้เห็นชัดๆอันนี้เป็นเสน่ห์ของร้านอาหารข้างทางนั่นเองนะคะ
ใน
ว้าวโคตรน่ากินเลย
เทนจินราเมน
ทุกคนคอยดูราเมงของร้านนี้ให้ดีๆนะคะ เครื่องก็แบบแน่น ต้นหอมไปแล้วจ้ะครึ่งถ้วย ยังไม่พอ ใส่ลงไปอีกน้ำหมูชาชูใส่ลงไปแล้ว ใครที่ดูอยู่อะไรไม่ได้กินข้าวก็คือตายไปเลยงานเนี้ย
โอ้ใส่ชาชูเยอะ
เฮ้ย 3ชิ้น มาแล้วทุกคนและนี่คือราเมงนั่นเองนะคะสุดยอดโคตรน่ากินเลยอ่ะ โอ้ดูราเมงดิ
เยอะ
สุดยอดน่ากินมาก มิจินะมาฟุกุโอกะทุกครั้งนะจะมาร้านนี้นี่คือร้านที่มิจิชอบที่สุดเลยก็ว่าได้
อร่อยจบสุดจริง
แต่โคตรแน่นเลยทุกคนดูดิ เต็มตลอดเวลา อร่อยปะ
ๆอืม
คือถ้าเราไม่สั่งเราไม่สามารถนั่งได้เลยนะเว้ยเพราะคนรอที่ร้านนี้เยอะมากนะมิจิเนาะ
เนี่ย
ช่วยไม่ได้เนาะ
อร่อย
โอ้โหมิจิไม่แบ่งเลยอะ สุดยอด ดูเส้นดิ ดูหมูชาชู แล้วดูน้ำซุปจ้า ต้องมีคนกลืนน้ำลายตามบ้างแล้วแหละ เริ่มจากน้ำซุปก่อน อร่อยเหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิม
何เส้นก็อร่อย
เส้นอร่อยอ่ะ
เส้นอร่อย
เส้นเหนียว หนึบ อร่อยอ่ะเป็น feel หมี่หลังบ้านเราแหละแต่ว่าหนึบกว่าแล้วก็ มีความแบบโมจิละมุนกว่า อร่อย ราเมงตอน3 ทุ่มไม่อ้วนได้ไงวะ อิ่มมาก
อิ่มมากอร่อยมากจริง
โอ้โหบอกเลยว่าฟุกุโอกะนะคะเสน่ห์ของฟุกุโอกะคือ ร้านข้างทางนี่แหละเพราะว่าจังหวัดอื่นๆเขาก็ไม่ค่อยมีนะเรียกว่าหายากเลยดีกว่าแทบจะไม่มีเลยดีกว่าแต่ว่าฟุกุโอกะเนี่ยโดยเฉพาะแถวย่านเทนจินเลยพวกเนี้ยจะมีเยอะแต่ว่าจะไปกินร้านไหนดีกิ๊กกับมิจิแนะนำร้านนี้ร้านนี้มีชื่อว่า
ๆเนี่ย Tomochan
Tomochan นั่นเองทุกคนก็สามารถที่จะมากินกันได้เดี๋ยวกิ๊กกับมิจิปัก location ไว้ให้แต่สำหรับวันนี้ โอ้อิ่มกลับบ้านก่อนจ้า